ทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับ map ผีนะ map ผีนี้น่ากลัวมากกว่าดูดิ เป็น map ผีที่แบบว่าต้อง มันมีตู้ให้หลบเลยทุกคนผมยังไม่หลบแล้วกัน ต้องไปหาของอุ้ยผมข้ามีกุญแจไอ้สิน ข้ามีกุญแจเองก็มี เอ้ยเขาบอกให้เปิดกล่อง
เปิดกล่องไหน
ไหนอะกล่องตรงไหนวะ
เนี่ยเปิดกล่องอันนี้
ใช่เหรอ
ยังไงได้แล้ว
เอากุญแจข้าหาย
นี่เขาให้เปิดกล่องไอ้ดินเปิดดิ
มันมีให้หยิบอยู่อะข้าเปิดไปแล้ว เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยเจอเหรียญเต็มเลยอะ สิ่งดูดิ
เหรียญข้ามี
เหรียญอย่างเยอะ
ประมาณ 130
230ไม่ใช่ เขาก็มีเท่าเองน่ะเลย
เฮ้ยดินขี่มา
เอ้ยเดี๋ยวซ่อน ใช่เหรอ
เมื่อกี้แค่ได้ยินเสียง
ว่าเสียงนั้น เออมันมีเสียง อุ้ย เสียงมาว่ะทุกคน อุ้ย มันไปแล้ว
นี่เพื่อน
ก็ออกไปดิมันจะอยู่ในนี้ สำรวจห้องนี้ก่อนไหม เดี๋ยวมาสำรวจห้องนี้กันเร็ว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 
อะไรอ่ะเขาเจอเหรียญเย้เขาได้เหรียญแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ ค้นหา
ผมซ่อนก่อนอย่างเดียวผมอะ ออกดีกว่าทุกคน อ้าวชิบหายแล้วกูซ่อนแล้วนะ ผมซ่อนแล้วทุกคน
ผีมันเข้ามาไม่ได้
อ้าว
อะไรอ่ะ
เคล็ดลับสองนี้จาก ค้นหากล่องค้นหาตู้เซฟ เราอยู่กันกี่คนเนี่ย1 2 3 4เราอยู่กัน4คนเหรอไม่คนเหรอเราคน
ไม่ใช่มันเข้าไม่ทันดิน
เอาดี เปิดไฟดิ
ค้นหา
เจอเหรียญเจอเหรียญ
ค้น
เฮ้ยตรงนี้มีอะไรอ่ะ
นี่ ไอ้ดิ้นอย่าขโมย
อะไร
เรียบร้อยเหรียญได้แล้ว
เข้ากระดาษมันได้เลย เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนเปิดประตู
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะใครตำอะไรอ่ะ ใครตำส้มตำวะ
เขาปิดไว้มันมีรูอยู่เองเห็นไหม
ไหน
เนี่ยมันมีรูอยู่ผีอาจจะเข้ามาหาเราได้
โอ้โหมันก็หลอนไปเอง
เฮ้ย
ใครปิดเปิดไฟเนี่ย เปิดไฟไว้เพื่อนมันหลอน
มันเคาะประตูเราไงผีอ่ะ
ดีมันเคาะประตูเหรอเอ้ยมึงอย่าเปิดนะเว้ย
ถ้าเปิดตายหา
ขอซ่อน ได้ซ่อนแล้วทุกคนผมได้ซ่อนแล้ว
เสียง
ขออภัยในคำหยาบตะกี้ที่พูด
เพื่อน
ออกไปออกไปเพื่อนออกไปแล้ว
จะปิดประตู
อุ้ยตู้มี3ตู้หลบได้หลบได้ ตู้ก่อน
เปิดไฟ
เฮ้ยไอ้สิ่งเราจะอยู่แต่ที่นี่ไม่ได้นะเว้ยเราต้องไปนี่บ้างเลย จะหลบทำไม
หาตู้เลยค่ะ
เฮ้ยเราอย่าซ่อนดิเมื่อกี้เกมมันด่าเราด้วยมันบอกว่าเป็นคนหยาบคายเสมอ ถ้าเป็นคนซ่อน ถ้าไม่ซ่อนนะถ้าไม่อยากโดน กระโดดเอ้ยกระโดดอะไรอ่ะเมื่อกี้เพื่อนบอก เราไปที่อื่นดีกว่าไหม
มันกระโดดไม่ได้
กระโดดไปไป เปิดประตูเปิดประตูเพื่อน เปิดประตูเปิดประตู
อุ้ยผีมา
ดี ปิดประตูปิดประตูเข้าไปเลย จะกิน อุ้ยมันมาแล้วทุกคนอุ้ยใครปิดไฟอีกเนี่ยอุ้ยมันสั่นมาก อุ้ย
ผีเข้ามา เห็นแดงๆป่ะ
แดงแจ๋เลยอ่ะ โอ้ย โอ้โห
อันจะน่ากลัวขนาดนั้น ให้เสียงมันหายไปก่อนค่อยเปิด
เสียงยังไม่หายเลย เสียงมันดังในเครื่องเพื่อนผม ตอนนี้เสียงมันยังอยู่เอ้ย มันไปแล้วทุกคน
เพื่อนมันไปแล้ว
เห็นไหมโดนด่าเลยเป็นคนหยาบคายและซ่อนตัวอยู่เสมอเนี่ยกูโดนด่าแล้วเนี่ย โอ้ยก็ผีมันมาอุ้ยใครเคาะอ่ะ
เพื่อน
เปิดตู้เซฟรหัส อะไรอ่ะ เปิดเลยไหมเปิดประตูให้มันเข้ามา
เปิดเลยเอาล่ะ
โอ้ยอย่าซ่อนเยอะได้ไหมอ่ะ เห็นไหมโดนด่าอีกแล้วอ่ะ เอ็งโดนด่าแล้วนะ
เป็นคนที่หยาบคาย
ทำไมเกมมันต้องด่าเราด้วยวะ
เปิดออกมา
เราไปเหอะไอ้สินอย่ามึงอย่าอยู่แต่ที่เดิม
ไปห้องนั้นไปห้องนั้นครับเข้ามา เราเข้ามาเข้ามา
มึงก็อยู่ห้องนี้อ่ะ ห้องนี้มันไม่มีตู้เลยเว้ย
ไอ้นี่กลัว
มึงก็มากับกูดิ
กูมาเข้ามาอยู่ห้องเดิม ไหนมึงอยู่ไหน
กูอยู่ห้องนี้อ่ะ
กูไปอยู่กับเพื่อนก่อนแล้วกันไอ้เหี้ยผีมา
ผมต้องหลบก่อน ที่ไอหินนะเสียงเคาะเคาะเคาะอะไรนั่นน่ะมันไม่ใช่เสียงผีนะเว้ยผีมันไม่ได้เคาะ
ผีไม้สัตว์
ปิดไฟก่อน เฮ้ยผี
ถ้าเปิดประตูจะเจออะไรวะ เฮ้ยผีไปแล้ว
ผีไปแล้ว ผีไม่ได้อยู่ตรงผมแล้วไงทุกคน ผมวิ่งเล่นอยู่ในห้องนี้ได้โคตรสนุกอะ
เชี่ย ไอสัตว์เพื่อนหายไปไหนวะ
มึงไอ้สิมึงเดินผ่านกูอะ
เพื่อนมาดิ
เฮ้ยเพื่อนมาเร็ว โอ้ย
อุ้ยเพื่อนคนนั้นยังรอดเหรอ
เนี่ย อย่าไปนั่นพี่เขาไปขอโทษพี่เขาเลย
มาเยอะ มาเยอะมาเยอะ
มาดิมาดิ
เฮ้ยรหัสตู้เซฟอยู่นี่
ไก่ ไอ้ลูกไก่ กูต่อยเลย ขอโทษนะเมื่อกี้ผมไปว่าน้องเมื่อกี้น้องมันจะ
รับกุญแจดิเขาแก้รหัสตู้เซฟได้
โอ้ยผีมาแล้ว
เขาแก้รหัสตู้เซฟได้
เหลืออย่างเดียวก็คือเปิดกล่องอะต้องหากล่องเลย
เอาแล้วมึง
อ้าวกูโดนผี เฮ้ยผมโดนผีแล้วอะทุกคน
เฮียผีคนน่ากลัวเลยอ้าวกูโดนผี
ทุกคน